สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเรซซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับผม วันนี้จะมาพอดีมีแฟนคลับคนหนึ่งเขา เม้นมาว่าให้ รีวิวการถอด วิธีถอด ไอ้ Honda Click ครับ รุ่นเก่าให้หน่อยครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งหัดทำก็ยังคือเขาคงทำยากหรือว่า ถอดยากอยู่ครับก็คือตัวนี้ครับที่มันถอดยากเพราะตัวนี้ครับ เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกกระเดื่องช่วยสตาร์ทครับผมนะสำหรับผมนะแต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้ว่า ภาษาช่างหรือว่าภาษา เครื่องยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ แต่ผมเรียกว่ากระเดื่องช่วยสตาร์ทก็คือจะช่วยเวลาสตาร์ทจะทำให้เบาแรงครับทำให้เบาแรงทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายครับ ทำให้สตาร์ทไม่ทำงานหนักครับ นี่คือ วิธีการถอดตัวนี้ครับมันจะติดตรงนี้ครับเพราะว่า ถ้าเราถอดไม่เป็นนะครับมันจะถอดออกมาแล้วมันจะติดครับ มันจะถอดออกมาแล้วมันจะติดโครงมั่งติดตรงนี้มั่งครับติดฝาสูบมั่งติดโครงมั่งครับ ก็เลยจะมา รีวิววิธีการถอด ตัวนี้ให้ดูสดๆครับผม แต่วิธีการถอดทั้งคันก็อาจจะ ถอดทั้งลูกเสื้อสูบให้ดูก็ได้ครับแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนก่อนอื่น เราต้องถอดตัวนี้ก่อนครับ ก็คือ หมุนให้มันมาอยู่ในจังหวะอัดก่อนครับ ก่อนอื่นหมุนให้มันอยู่ในจังหวะอัดก่อน หมุนให้มาอยู่ในจังหวะอัดก่อน ครับ นี่ครับอยู่ในจังหวะอัดนี่ มันจะมีเส้นเห็นไหมครับ เส้นนี้ครับมันต้องอยู่ขนานกับฝาสูบครับ มันจะมีเส้นอยู่เห็นไหมครับมีเส้นอยู่ นี่คือจังหวะอัดครับ แต่ว่าเวลาเราจะถอดเนี่ยถอดแล้วมันดึงไม่ออกนะครับเห็นไหมมันจะติดครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูครับวิธีการถอดก็คือถอดเลยครับ คลายน็อตในจังหวะอัดก่อนครับ ลักษณะทำบ่อยๆก็จะหลวมได้ครับหลวมได้นะครับคลายน็อตในจังหวะอัดก่อนครับ หกเหลี่ยมที่ใช้ต้องใช้ตัวที่ ดีหน่อยครับเดี๋ยวหัวมันรูดครับจะทำยากครับ คลายตรงนี้ครับ แล้วเราก็หมุนครับ หมุนให้มันอยู่ในจังหวะที่ว่ามันจะถอดออกมาไม่ติดครับ นี่ยังติดอยู่เลยครับ นี่คือ ก็ยังอยู่ในจังหวะอัดอยู่ครับก็ถอดออกได้ครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันก็ไม่ได้ถอดยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนที่ แฟนคลับที่เขาคอมเมนต์มา เขาบอกว่า รีวิวการถอดให้ดูหน่อยครับไหนก็ไม่มันก็ไม่ได้ยากนะครับก็ถอดในจังหวะอัดครับ ก็ถอดออกมานะครับก็ไม่ได้ยากครับ ก็ถอดเสร็จเรียบร้อย จะให้ดีจะให้ทำง่ายครับเราก็ต้องถอด ตัวนี้ด้วยครับ ยางตัวนี้ด้วยครับ ผมว่าการถอดนี่มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะไปยากตอนที่การประกอบครับ แต่ในเมื่อแฟนคลับ เขาขอมาก็จัดให้ครับ ทำรถ พวกออโต้หรือพวกคลิกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะรื้อเยอะกว่าทุกคันนะครับรื้อเยอะกว่ารถโซ่ครับ ก็ค่อนข้างจะ อุปกรณ์เยอะแล้วก็รื้อก็เยอะครับ ก็ ค่าแรงก็ค่อนข้างจะ เพิ่มตามด้วยครับผม มันทำยากแล้วก็บวกค่าแรงเพิ่มไปด้วยครับ พอมันเยอะครับกว่าจะรื้อได้หรือว่ากว่าจะประกอบได้ครับ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากครับแต่ว่ามัน รื้อเยอะครับผม ก็คือรื้อให้ดูรื้อเสื้อฝาให้ดูครับ ตอนประกอบก็ อาจจะมีครับผมอาจจะมีคลิปทำให้ดูครับ นะครับยังยากอยู่ ขันก็ขันน็อตขันฝาสูบครับ อันนี้วิเคราะห์อาการว่า น่าจะ ลูกสูบละลายหรือว่า วาล์วรั่วครับ เพราะว่ามันไม่มีกำลังอัดเลยครับ ก็จัดการ รีวิวให้ดูนะครับว่า ทำให้ดูสดๆครับ ทำไปด้วย ถ่ายไปด้วยครับ แนะนำไปด้วยครับผม ใครที่ ข้องใจสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม หรือจะมาทักมาทางแชท Facebook ครับผม ผมชัยเลสซิ่งครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับผม อันนี้ท่อยังไม่ได้ถอดครับรีบไปหน่อย ลืมถอดท่อครับ ท่อเสียเรียบร้อยครับ ฝาสูบครับ ฝาสูบต้องถอด เครื่องราวลิ้นก่อนครับมันถึงจะถอดง่ายครับไม่งั้นมันติดครับ ต้องถอดเฟืองราวลิ้นครับ นี่ครับเฟืองราวลิ้นถอดออกมาก่อนครับ แล้วเราก็ถอดฝาสูบครับมันก็จะออกง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ถอดฝาเฟืองราวลิ้นมันก็จะถอดยากครับ นี่ครับวาล์ว น่าจะรั่วครับ ก็ยังไม่ได้เช็คครับ ว่ารั่วหรือเปล่าครับตอนนี้ก็คือถอดให้ดูครับ ถอดประเก็นฝาสูบแล้วก็ถอดสะพานโซ่ล่างครับ แล้วเราก็จะมีอีกขั้นตอนนึงครับ คือถอด ท่อน้ำครับ ท่อน้ำอยู่ฝั่งโน้นครับเดี๋ยวไปจะ ย้ายไปถอดฝั่งโน้นให้ดูครับ นี่ครับท่อน้ำครับ มันก็จะมีวิธีการถอดอยู่ครับ บางคนอาจจะถอดยากบางคนอาจจะถอดง่ายครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ครับ กิ๊บล็อกอยู่แล้วก็ดึงออกมาก่อนครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่คือท่อน้ำครับเนี่ย เส้นนะครับ ก็มันจะสกปรกครับเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนครับ ก็แล้วแต่ครับว่าแปรงลวดหรือว่า แปรงสีฟันครับทำความสะอาดครับนิดนึงครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นจับมีขี้ดินจับครับ มันจะทำให้ มันทำยากครับ มันงัดออกมายากครับ จะให้ดีแล้วก็ใช้น้ำมัน เครื่องครับ หรือว่าโซนไหนครับ ทำความสะอาดนิดนึงครับนะครับแบบนี้ครับมันจะทำง่ายครับ ก็คือมันจะทำให้ดันลูกสูบถอยดันท่อน้ำออกมาง่ายครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็จะไปหาอะไรมาดันครับผม เราจะใช้ไขควงแบนดันก็ได้ครับ คอยดูนะครับ ว่ามันจะทำง่ายไหม นี่ครับ มันก็ค่อนข้างจะ แน่นนิดนึงครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะ ดันตัวนี้ครับเราต้องดันตอนที่ยังไม่คลายฝาสูบครับ ไม่คลายน็อตฝาสูบครับตอนนี้ผม ไปเผลอคลายไปแล้วครับมันก็เลยทำให้มันยากนิดนึงครับ ทำให้มันแน่นไปหน่อยครับ เห็นไหมครับ ยากนิดนึงครับเดี๋ยวจะดันฝาสูบให้กลับขึ้นไปที่เดิมก่อนครับ พอเราจากการ ขันน็อตดันฝาสูบแล้วครับเราก็มางัดใหม่ครับมันก็จะงัดง่ายครับเห็นไหมครับ มันจะง่ายกว่าเดิมครับ ตอนแรกมันจะยากๆครับ เดี๋ยวว่าครับรถมันเก่าแล้วครับ มันก็จะทำให้การทำ ซ่อมบำรุงก็ค่อนข้างจะยากตามครับ นี่ดันฝาสูบแล้วนะครับแต่ก็ยังแน่นอยู่ครับ แต่ก็ขยับแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว เกือบเคลื่อนครับ โทรศัพท์ตั้งไว้ครับไม่มีคนจับให้ครับ กับการงัดครับ ถอยมาแล้วครับแต่ว่าก็ยัง แน่นอยู่ครับ มาแล้วครับหลุดแล้วครับเห็นไหมครับ บางทีมันก็ค่อนข้างจะยากครับ ก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยครับ หลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกจาก รูเสื้อสูบแล้วครับ คราวนี้เราก็ถอดเสื้อสูบได้ครับ เสื้อสูบก็แน่นครับ ก็คลาย น็อตขันฝาสูบก่อนครับ ก็ ขยับหัวครับ เห็นไหมครับ
ว่าไง ว่าไงคะ ว่าไงคะ สั่งเหรอคันสัญญาณกันขโมยเหรอ สั่งได้แต่ลูกค้าต้องมัดจำไว้เพราะว่า ช่าง สัญญาณกันขโมยนี่มันประมาณเท่าไหร่อ่ะค่าติดตั้งด้วยอ่ะ
เรียบร้อยครับผมถอดลูกสูบมาเรียบร้อย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะลูกค้านั่งรอแป๊บนึงก็ได้จ้ะ
ก็ ขอจบคลิป การถอด เสื้อสูบฝาสูบคลิก110 เก่าครับผมไว้เพียงแค่นี้ครับ ใครที่ชมแล้วถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อะไรนะ